สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่กองละครเรื่องรักหลงโลงนะคะ เดี๋ยวเราจะดูพระเอกนะคะที่ทุกคนกำลังทำงานอยู่นี่ เขาไปทำอะไรตรงนั้น เบาๆนะคะถ้าเขาได้ยิน นางหยิบเสื่อโยคะออกมาค่ะ โยคะยามเย็น สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโยคะยามเย็นกับป้าท็อปนะคะ อันนี้คือแกะอะไรคะแกงจืด
แกงจืดครับ
เอามากินเหรอคะ โยคะยามเย็นกับป้าท็อปค่ะ หนูงงมากพี่ พระเอก ยัง
ว่าพ่อจ๊ะ แม่
พี่อย่าถามออกสื่อได้ไหม
อะไรนะ อะไรนะ
เรากำลังจะทำรายการโยคะยามเย็นกับป้าท็อป
ป้าท็อป
อยู่ดีๆขึ้นรถตู้มาแล้วก็หิ้วเสื่อโยคะขึ้นมาหนูก็เลยงง
แล้วเขามีเวลาเหรอเขาท่องบทยังอ่ะ
เขาเป็นอย่างเงี้ยพี่
ป้าท็อปป้าท็อปไม่ท่องบทป้าท็อปไม่ท่องบทแต่ป้าท็อปจะเล่น
ป้าท็อป ป้าท็อปท่องบทก่อนนะท่องก่อนนิดนึง
เล่นอะไรคะ
ในขณะที่ทุกคนทำงานกันอย่างหนักหน่วง
ป้าท็อปโยคะ
เล่นเล่นเล่น
ป้าท็อปรักงาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เก็บนี้ให้อ่ะ
ขอบคุณนะคะเก่ง
เดี๋ยวพี่เก็บให้
พี่สบายใจยังวิวสวยแล้ว
โอ้ย สบายทงสบายที่ไม่มีหมดแล้ว
ท่าแรกนะคะท่าแรก
ชีวิต มันไม่ได้เป็นการโยคะเราเอาบอร์ดนี้มาซิทอัพครับ
เอาแล้วตรงนั้นเป็นรูไม่เสียวตกใช่ไหม
เสียวตกเล็กน้อยไม่เป็นไรเรามีบอร์ด
ท่าแรกเอาวิวสวยๆด้วย
โอ้ยฉันจะมา
ทำไปค่ะเราจะถ่ายรายการ
อ๋อต้องงี้นะฮะยืดก่อนบึ๊ด
อุ้ย เราต้องยืดเส้นก่อนนะ
หายใจเข้า แล้วก็ขึ้นแล้วก็เป่า ขึ้นแค่นี้พอนะครับไม่ต้องขึ้นสูงนะครับแล้วค่อยๆลง
พี่ท็อปวันนี้ร้อนไหมเขาถาม
ครับ ร้อนครับมีคนถามด้วยเหรอวะ
มีคนถามว่าร้อนไหมมีคนดูเต็มเลย
มีคนดูแล้วเหรอ กี่คนอะ
หลายคนแล้วเนี่ย380กว่าคนละ ป้าท็อปนะคะ
จริงเหรอ300แล้วเหรอเฮ้ยเร็วจังอะ
390กว่าละ จะ400ละ
ว่าการซิทอัพเนี่ยไม
นี่ไม่ได้ไลฟ์มาแบบนานมากแล้วนะเนี่ย
่มีสมาธิละ
เดือนเมษานี่ไลฟ์ครั้งสุดท้าย
โห
นี่ต้องกลับมาเล่นเพราะป้าท็อปเลยอะ
เป็น การ ซิทอัพที่ วิวสวยมากบอกเลย่
ใช นี่กี่ทีแล้วคะป้าท็อป
10 ทีนะ เอา12พอ
ฮึบ โอ้โห
สังเกตจากกล้ามเท้านะคะเก่งมาก เก่งมาก เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้พักยังเอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเอาโอ้ นี่คือถ้าเหงื่อแตกนี่คือล้างหน้าอ๋อมีเครื่องอาบน้ำมา เขาเหมือนมาออกกำลังกายเปลี่ยนที่นะคะ เขาเอาเครื่องอาบน้ำมาด้วยใช่ปะ
ใช่
ไม่กินข้าวเย็น
กินดิ หิวเว้ย
นึกว่าจะแน่
ทำไมถึงเรียกป้าท็อปก็ แข่งกับป้าจิค่ะ
ของพี่มิ้นเข้ามาแล้วค่ะ
พี่ขาพี่ทับทำอะไรหรอ ทำอะไรเหรอคะ
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอยู่ดีๆก็หิ้วเสือโยคะมากองไทย ไปทางนั่งทำข้างๆเพื่อนพี่เขาเร็วไป นี่อินหรือจันเนี่ยอันนี้
อินค่ะ
อิน อ่ะไปนั่งข้าง
เออเป็นบ้านนอก
ๆนั่งตรงนี้อ่ะทำตามป้าเขาด้วย
อุ้ย จริงจังมากค่ะลูก
นึกว่า
นอนลงนอนลง
นอนลงด้วย
ทำให้พร้อมกันหน่อยสิคะ
เอาค้างไว้ด้วยค้างไว้ด้วยค้างไว้ด้วย
ไหนไหนมาหนึ่ง
สอนทุกคนหน่อย
ค้างไว้ลูกค้างไว้
ทุกคนทางบ้านทำตามได้นะคะ
น้องค้างไว้เร็ว เก่งมากได้แบบเยี่ยม
ของกล้วยกล้วย
ของกล้วยกล้วย ไม่กล้วยเลย
นี่หนูทำอย่างนี้นะ
จบไปหนึ่งเซตครับพัก 20 วินาที
อ่ะพัก20 วิ 1 20 ครบนอนต่อ
มีคนช่วยนับด้วย ฮะ
1:20แล้ว
ไม่บ้าป้าคุณ
เอาจานมาแล้ว
เอามาแล้ว
มา
มาอีกคนแล้ว
เอาไปทำกับป้าเขาลูกซิทอัพยามเย็น
เจอกันครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต่าของพี่แจ๊กกะลีน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไร
อะไรนะ กลับแล้วพี่
อะไรอ่ะ
ผมกินข้าว
พี่จันถือให้ก่อนได้ไหมหนูจะเหน็บผมหนูร้อน
นี่เหรอ อ๋อนี่ไลฟ์เหรอฮะ
พี่ตา
สวัสดีครับ
อุ้ยหัวใจมาเต็มเลยของชลิดา
โยคะยามเย็นกับป้าท็อป
ว่า
ถ่ายรูปพี่ต่อดีกว่า
โอ้โห 400 กว่าคนแล้วอ่ะ
พักยามเย็นอินมาทับขากันก่อนไม่งั้นขา
สะบัดไม่ได้ลูกผม
อ่ะ อันนี้คือครอบครัวนี้นะ
ตัวนี้
นี่ฉันต้องทำให้สูงเท่าพี่
ร้อนมาก
จะเก่งเลยเอาอีกนะ
โอ้ย
นี่น่าสนใจไหม
เฮ้ย
เราอ่ะ
โอ้
นะทำไมกล้องมันบีบอ่ะ
เขา เห็นไข้หมด
โอ้
ทำไมวะ
โอ้ย
นั่นไง
อ่ะ
หัวผมโตอ่ะ
เร็วทำตามป้า
โอ้
เทรนเนอร์ คุณแฟน
ไม่เห็นเหมือน
โอ้
สาม
ใช้โปรแกรม
สาม
เ
นั่นไง
สี่ ห้า
หน้าพี่
โอ้พอแล้ว
7
อันนี้มั่วแล้วอันนี้มั่วแล้ว
อ๋อนี่ไงมันกว้าง
ไปเอามั่งกันได้
อ่ะ อ่ะฝาแฝด
เอาเขาเปลี่ยนท่าแล้วอ่ะ
หนูทำไม่เป็นอ่ะปั่นจักรยานบน
นี่นอนนี่นอนนี่
โอ้โห
นอนลงมา
500แล้ว
ถีบขาเอา
ปิ้ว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 
นี่ ไง
อ่ะนี่ เตะขาเลยนะ
พี่มิ้น
ลบไม่ได้
500 แล้วอ่ะ
อ่ะพี่ส้มบอกว่าจะให้ไปอัดเสียงก่อนไม่ใช่หรอ
ของพี่มิ้น 500 คนแล้ว
ทำไมไม่ต้อง
หนูจำแล้วหนูจำเนื้อได้ยัง
จำได้
สบายสบาย
แล้วค่อยไปใส่เสียง
ต้นไปก่อน
โอเค
นี่
ไม่มีสัญญาณกันอ่ะ เราบ้านนอก
ของพี่ดับไปหนึ่งรอบแล้วอะ
ครับ
ครับ
ของพี่
โอ้ตายแล้ว
พี่เต๋าครับ
สวัสดีครับ
ยังรอเลยครับ
แล้วหนูต้องค้างไว้ด้วยดิ
เอาใหม่
10
ลง
7
ลง
2
ลง
3
มีเทรนเนอร์สวยด้วยนะ
เทรนเนอร์
เจ็บมาก
เทรนเนอร์โอ้โหเทรนเนอร์
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บ
เทรนเนอร์
ไหวบ้าง
ตูด
เอา
เอาอะไรอะลูก มันหนีบ โอ้มันหนีบอะลูก
ไหนดูตูดดิ
แป้นหนีบตูด
มันหนีบไอเนี้ยมันหนีบ
นี่เธอใส่กางเกงในกับนะ
สวัสดีครับ
กางเกงในกับด้านเหรอ
เอาไม่
ใช่แล้วมินนะไปดึงหน่องน้องมาแล้วบอกว่าอ้าวเขาใส่กางเกงในกลับด้าน
ทำไมนางเอกผมน่าเกลียดขนาดนี้เข้ามาสัมภาษณ์เลย
อยู่นครนายก
ไม่ได้แกล้ง
ทำไมคุณทำกับน้องอย่างนี้ครับ
อ่ะ สัมภาษณ์หน่อย
น้องเขาเป็นผู้หญิงนะมันดึงกางเกงแล้วก็บอกว่าใส่กางเกงในกลับด้านหมายความว่ายังไง
ไม่
ไปเลยงอนเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
ไปฉี่ก่อนปวดฉี่
อ่ะ
โอ้
อ้าว
ยเขินเลย
เห็นไหม
ไป
ไปกลับกางเกง
ไปด้วย
แอบไปกลับกางเกงในแน่ๆเลย
มินแกล้งน้อง
แอบไป ไม่มินจะดูว่าเลือดไหลหรือเปล่าแล้วพอไปดูกางเกงในมันกลับด้าน
หนูก็ไม่เคยรู้
พี่มิ้นน่าเกลียดมากเลย
ไหนเธอกลับด้านหรือเปล่า
มาดูคนนี้สิอ๋อ
เช็คนี้
เอาไม่กลับ
โอ้โอ้เดี๋ยวโป๊ะโป๊ะโป๊ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ โป๊ไม่ดีลูกไม่ดีไม่ดีอย่าโป๊ออกสื่อลูก
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
หัวผม
ไม่ดูแลน้องเลย
เรากำลังเล่นดาวชาร์จ
เดี๋ยวโดนหนีบอีกคนนึงแล้ว
ดึงขาเลย
ร้อนมาก
อ่ะ พอพี่กันสัญญาณไม่ค่อยมีของมิ้นเนี่ยดี
เดี๋ยวป้าทอมคะเราจะทำ
โอ้โห จะ 600 คนแล้วนะ
จบด้วยกี่นาทีอะคะป้าทอม
เราทำไปที่3เซตแล้วก็จะแข่งต่ออีกครับ
แต่ว่าชาลิดาหิวแล้วเนาะหิวปะ
เออ
หิวปะ
แป๊บนึงดิ เราไปกินพร้อมกันเลย
หนู หิวแล้ว
เดี๋ยวมีคำถามว่าแล้วมันช่วยอะไรคะพี่ท็อป
งั้นเราทิ้งป้าทอมไว้คนเดียวไหม
อะไรนะ
มันช่วยอะไรคะ
พี่เต่าไม่กินข้าวเหรอ
กำลังจะกลับแล้วครับกินใน
คือ กิน
อ้าว
sit up เสร็จก็กินข้าว
ฉากแล้วไง
อ๋อ
ใช่
ช่วยอะไรคะ
นี่ทุกคนกินในฉากเราไม่รอเรา
เดินเดินก่อนกิน
หนูกินสี่จาน
แบงค์
สี่จานสี่จานสี่จาน
อ๋อ
ไปกินข้าวกันเถอะ
เออ
ได้